ถ้า เป็นตัวจอยมือเดียวเนี่ย ข้อเสียคือเราได้แค่เดินนะครับ ด้านขวาเราก็ จิ้มเอาเองนะครับผมอันนี้ไม่รู้เป็นข้อดีข้อเสียนะครับจิ้มเอาเองเนี่ยบางคนก็ชอบเพราะมันคล่องมือกว่านะครับผมสวัสดีนะครับผมวันนี้มาแนะนำนะครับจอยเกมเล่นเกม Diablo Immortal นะครับว่าเราสามารถใช้จอยแบบไหนเล่นเกมนี้ได้บ้างนะครับผมโดยผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูเป็น2รุ่นนี้นะครับที่มันใช้ได้นะครับก็คือจะเป็นเรียกว่าเป็นจอย2มือแล้วกันนะครับก็คือเราต้องจับซ้ายกับขวานะครับเรียกว่า2มือกับจอยมือเดียวนะครับผมก็คือจะมีแค่ฝั่งซ้ายนะครับมือขวาเนี่ยทัชสกรีนเอาได้ปกตินะครับผมทีนี้มันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะครับผมก็เดี๋ยวมาแนะนำกันนะครับ โดยมือถือที่ผมใช้นะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นรุ่น iPhone 11 นะครับ iPhone 11 เป็น iOS นะครับเวอร์ชัน 15.6 ล่าสุดตอนนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวจอย2มือก่อนนะครับก็คือเป็นตัวนี้นะครับผมก็คือจะมีรูปทรงคล้ายๆพวกจอยเพย์นะครับตัวนี้จะมี ที่หนีบในตัวนะครับสามารถเปิดขึ้นมาแล้วก็ หนีบกับมือถืออย่างนี้ได้เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับเชื่อมต่อแล้วเล่นได้เลยนะครับผมไม่ต้องลงแอปอะไรเลยนะครับผมนี่พอเราเข้าเกมมาปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถใช้งานได้เลยตัวนี้จะมีรีวิวกับตัวเกมนี้ไว้แล้วนะครับผมซึ่งเวลาเราต่อจอเนี่ยมันจะมีบอกเลยนะครับว่า เนี่ยปุ่มไหนทำอะไรเนี่ย L2 L1 นะครับผม R1 R2 เดี๋ยวผมลองไปตีมอนให้ดูนะครับว่าเราก็สามารถเล็ง skill ได้ปกติเลยนะครับกด R1 ค้างนะครับ เล็งแล้วก็ใช้อนาล็อกขวาในการเล็งอย่างนี้นะครับ ถือว่าการควบคุมกับเกม Diablo เนี่ยเขา ใส่มาค่อนข้างถือว่าลงตัวนะครับผม ตอนแรกอาจจะมีแบบงงปุ่มบ้างนะครับเพราะปุ่มมันเยอะใช่ไหมครับเมนูเต็มไปหมดเลยเนี่ย แต่ได้เป็นสักพักก็โอเคนะครับก็คือจำได้ เพราะว่ามันก็ปุ่มมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมแต่นะครับผมตัวเนี้ยถ้าใช้จอยสองมือเนี่ยมันมีข้อเสียอยู่จุดหนึ่งครับคืออะไรคือเวลาเราเปิดพวกเมนูครับผมเปิดเมนูเงี้ย ทีนี้จะทำอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นรูปลูกศรเมาส์นะฮะ ทำให้เรา ต้องคลิกเหมือนคล้ายๆเลื่อนเมาส์ครับเห็นไหมครับตรงเนี้ย มันจะช้านะครับผมแล้วมันก็ความแม่นยำมันก็ไม่ค่อยสูงเงี้ยอย่างเวลาเนี่ยเข้าไอเทมเก็บของเงี้ย จะกดอะไรเงี้ยเขาต้องใช้เลื่อนๆเอาซึ่งต้องบอกตรงๆว่าเนี่ยสมมติอย่างนี้ใช่ไหมครับ กดอันนี้ ก็ต้องมาเลือก equip อีก ซึ่งบอกตรงว่า ใช้มือจิ้มเอาเนี่ยเร็วกว่าเห็นไหมฮะ มือถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสตรงเนี้ยก็ถือว่าใช้จอย2มือได้นะครับผม อันนี้ทีนี้เดี๋ยวผมไปดูทางจอยมือเดียวบ้างนะครับในฝั่งของจอยมือเดียวนะครับผมแล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ต้องลงแอปให้เรียบร้อยนะครับผม ตัวจอยมือเดียวเนี่ยถ้าเป็นเกมอย่าง Diablo หรือว่าแนว ROV หรือว่า PES อะไรพวกเนี้ยที่มันจะมีปุ่มเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยเราจะสามารถใช้จอยเนี่ยเอามาเดินได้อย่างเดียวนะครับผมย้ำว่าเดินได้อย่างเดียว ปุ่มตรงเนี้ยใช้ไม่ได้นะครับผมคือมันจะใช้ไม่ได้ไม่ใช่ว่ามันเสียนะครับแต่ว่าระบบ iOS มันไม่รองรับ ก็คือปุ่มตรงเนี้ยจะรองรับเฉพาะพวกเกมเนี่ยแบบ PUBG Free Fire Call of Duty Apex พวกนี้นะครับผมถ้าเป็นแนวแบบ Diablo เนี่ยก็คือใช้แค่เดินอย่างเดียวทีเนี้ยแล้วเดินอย่างเดียวเนี่ยบางคนมองว่ามันไม่ดีนะครับแต่ต้องบอกว่าถ้าเล่นจริงอ่ะมันโอเคนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่า ด้านขวาเนี่ยเรากด skill กดอะไรเนี่ยมันจะ ค่อนข้างเร็วกว่าใช้ปุ่มนะครับบางทีแบบเรา กดเนี่ยเราคุ้นชินกับการกดที่หน้าจออยู่แล้วนะครับพวกเล่น RoV อย่างเงี้ย เนี่ยก็ถือว่า รวดเร็วนะครับใช้มือกดเนี่ยมันเร็วดี และอีกจุดหนึ่งที่มันดีกว่าตัวจอย2มือนะครับผมก็คือนี่ครับ เวลาเรากดเข้าไปที่กดเข้าไปที่เมนูต่างๆเนี่ย เราไม่ต้องใช้ cursor นะครับเราใช้มือจิ้มมาเลย พอเอามือจิ้มเอาเนี่ยมันก็คือจะเร็วกว่านะครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวผมสรุปข้อดีข้อเสียให้ทีนะครับผมก็คือถ้าเป็นจอย2มือแบบนี้นะครับใช้ได้ทุกปุ่มนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องลงแอปเล่นได้เลยนะครับผมแต่ข้อเสียคือเวลา จิ้มของหรือจิ้มเมนูเนี่ยมันจะช้านะครับแนะนำให้กดที่จิ้มเอาที่หน้าจอเอาจะดีกว่านะครับผม ถ้า เป็นตัวจอยมือเดียวเนี่ย ข้อเสียคือเราได้แค่เดินนะครับด้านขวาเราก็ จิ้มเอาเองนะครับผมอันนี้ไม่รู้เป็นข้อดีข้อเสียนะครับจิ้มเอาเองเนี่ยบางคนก็ชอบเพราะมันคล่องมือกว่านะครับผมแต่ข้อดีคือเราสามารถกดที่หน้าจอได้เร็วกว่านะครับผมพวกเมนูต่างๆนะครับผมก็ประมาณนี้ลืมไปตัวจอยมือเดียวต้องลงแอปนะครับตัวจอย2มือไม่ต้องลงแอปนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเปรียบเทียบให้ดูกันสามารถใช้งานได้2แบบนะครับผมสนใจตัวไหนสามารถสอบถามได้เลยนะครับผมทางแชททางไลน์ที่โชว์นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ